เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนใฝ่ดีที่รักทุกท่าน ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของลูกหลานไทยทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกัน น้อมถวาย ราชสักการะ ราชพี ต่อองค์พ่อหลวงรอเก้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งและพระแม่ย่าหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งที่ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จสู่สวรรค์คันไร ทั้งสองพระองค์เรียบร้อยแล้วพวกเราทั้งหลายเป็นที่รู้กันทั่วทั้งแผ่นดิน ก็ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญู กตเวทิตา แปลว่า เครื่องหมายของคนดีก็คือกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ การที่เราท่านทั้งหลายได้มาแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ น้อมถวายเป็นพระราชพี ต่อองค์ พ่อหลวง และดวงวิญญาณขององค์พระแม่ย่าหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบและเยี่ยงอย่างที่ดีให้แก่ปวงชน หมู่ผู้คนทั้งหลายและลูกหลานชั้นหลังๆได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติและกระทำตาม ถามว่าความกตัญญู ทำไมจึงต้องเป็นต้องน้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติและกระทำตามเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของคนดีผู้ดี แล้วก็ผู้เจริญ คนที่ รับบุญคุณคนอื่นแล้วไม่รู้จักที่จะตอบแทนพระคุณนั่นก็ถือว่า เป็นคนที่ไม่มีเอกลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ของความดีงามอยู่ในหัวใจ แต่คนที่ได้รับการคุณูปการได้รับการอุปการะอุปถัมภ์ได้บุญคุณจากผู้อื่นแล้วคิดจะตอบแทนบุญคุณในอเนกประการ ก็ถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่คบหาสมาคมได้เอาง่ายๆแค่สังคมมนุษย์ใกล้เคียง ถ้าเรารู้ว่าเด็กคนนั้นผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ เขาเป็นคนน่าคบ น่าคบหรือไม่น่าคบเพราะท่านก็รู้อยู่แก่ใจ เนี่ย ดังนั้นการแสดงความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณต่อท่านผู้มีพระคุณเนี่ยมันแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์แห่งคุณงามความดีเอกลักษณ์แห่งความ มีสมานมิตรไมตรี เป็นที่เคารพยอมรับเป็นที่ชื่นชมยินดีกับผู้คนชนทั้งหลายอย่าว่าแต่มนุษย์เลยแค่หรือแม้กระทั่งเทวดาพรหมมารก็ต้องให้การเคารพยอมรับ เพราะท่านผู้นั้นเป็นผู้ กตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ ในพระพุทธศาสนามีพระภิกษุสงฆ์ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งความกตัญญู พระองค์หนึ่งก็คือพระสารีบุตรท่านเป็น ยอดแห่งความกตัญญู ถามว่ายอดแห่งความกตัญญูอย่างไรก็พระอัสสชิเนี่ยเป็นอาจารย์สอนท่านให้เข้าถึงธรรมเบื้องต้น ท่านจะตรวจตราก่อนนอนทุกคืนทุกค่ำคืนว่าวันนี้เวลานี้เนี่ยอาจารย์เราอยู่ในทิศใด ถ้าพระอัสสชินอนอยู่ทิศเบื้อง ทิศบูรพา ท่านก็จะหันหัวหันศีรษะเวลาท่านจำวัดก็จะหันหัวไปทางทิศบูรพา ถ้าพระอัสสชิอยู่ที่ทิศใต้ ท่านก็หันหัวไปทางทิศใต้ถ้าอยู่ทิศตะวันออก วันนั้นท่านก็จะนอนหันหัวไปทางทิศตะวันออกเมื่อถึงคราวจำวัด แม้ที่สุดเวลาท่านจะปรินิพพานท่านก็ยังระลึกนึกถึงมารดาของท่านนางสารีบุตรผู้เป็น มิจฉาทิฏฐิยังไม่ได้เคารพพระรัตนตรัยแถมยังทูถูกเหยียดหยามพระรัตนตรัย ขณะที่ท่านป่วยเป็นไม่สบายลงเป็นโรคลงพระโลหิตก็คือ ถ่ายออกมาเป็นเลือดท่านก็ยังสู้สาเดินทางไกล เป็นสิบโยชน์เพื่อจะไปโปรดมารดาของท่านในค่ำคืนที่ท่านไปโปรดรุ่งขึ้นเช้าท่าน สามารถทำให้มารดาได้บรรลุ พระโสดาบันได้และท่านกับนิพพานอย่างนี้เป็นต้น งั้นพระยอดกตัญญูได้รับยกย่องเป็นเอตทัคคะ ในเรื่องปสติปัญญาแล้วก็ยังได้รับยกย่องว่าเป็นยอดแห่งความกตัญญูก็คือพระสารีบุตรนั่นเอง ในศาสนาพุทธเรามีบุคคลที่ควรยกย่องว่าเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดี ก็คือพระสารีบุตร ยังมีอีกหลายองค์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ที่รำลึกถึงคุณคนและก็คิดจะตอบแทนบุญคุณ พระสารีบุตรท่านยังมีเรื่องราวรายละเอียดยิบย่อยในการที่จะแสดงความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์แก่ผู้หนึ่งที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาคือมาขอบวช ไปขอใครใครใครก็ไม่ให้บวชเหตุผลก็เพราะว่า ท่านเป็นคนแก่เป็นคนแก่ที่มาหวังไม่ได้บวชด้วยศรัทธาแต่บวชเพราะหวังว่าจะอาศัยพระพุทธศาสนาหาเลี้ยงชีวิตตัวเอง ก็ไปหาพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะก็ไม่ให้บวชไปหาพระมหากัจจายนะพระหาพระมหากัจจายนะก็ไม่ให้บวชไปหาพระ สาเอ่อพระอัสสชิ หรือพระกัสสปะแต่ละองค์ก็ไม่ให้บวชเพราะเห็นว่าแก่แล้วบวชไปก็ พัฒนายากสอนยากว่ายากสอนยากเพราะคนแก่นี้สอนยากเป็นนิจศีลอยู่แล้วเพราะอัตตามากทิฏฐิมากรู้มาก รู้เยอะนะประมาณนั้นแหละแต่พระที่ไปขอบวชส่วนใหญ่ก็จะอ่อนกว่าผู้ขอบวช เนี่ยก็เลย ผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์ทั้งหลายก็ไม่ให้บวชสุดท้ายก็ไปขอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยประกาศต่อหมู่สงฆ์ว่าอ้าว ในหมู่สงฆ์ทั้งหลายเนี่ยใครบ้างที่ระลึกถึงคุณของพราหมณ์กะเฒ่าผู้นี้ พระสารีบุตรก็ ลุกขึ้นยืนกราบทูล รายงานว่า ข้าแต่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ กระหม่อมฉันเคยได้รับข้าวหนึ่งทัพพีจากพราหมณ์ผู้นี้พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นสารีบุตรเธอก็จงบวชให้กับพราหมณ์ผู้นี้เถิด ก็ แล้วถามว่าข้าวทัพพีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นสิบปีผ่านมาแล้ว ในครั้งที่พระสารีบุตร เพิ่งจะบรรลุธรรมใหม่ๆแม้ก็เคยได้รับข้าวจากพราหมณ์ผู้นี้หนึ่งทัพพีเท่านั้นเอง พอเมื่อระลึกถึงคุณได้ก็ จัดการเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้แล้วก็พราหมณ์ผู้เฒ่านั้นก็ ก็ได้คุณได้ประโยชน์ เมื่อได้รับการบวชและบวชได้ยากแล้วเมื่อได้รับการบวชแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญธรรม สมณธรรมจนบรรลุพระอรหันต์ แม้พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ เพราะฉะนั้น ความกตัญญูเนี่ยมันยังให้เกิดคุณภาพคุณธรรมคุณประโยชน์ คุณค่ามหาศาลกับผู้คน ทั้งหลายที่ระลึกถึงแล้วก็ทำให้ปลาบปลื้มปิติสุขยินดี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเป็นพระบาลีวนิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาแปลเป็นใจความว่าเครื่องหมายของคนดีน่ะต้องกตัญญูรู้คุณ แล้วก็กตเวทิตาตอบแทนคุณ แค่ข้าวทัพพีเดียวก็สามารถยังคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นพระอรหันตเจ้าได้ สาอะไรกับพวกเราทั้งหลายได้รับคุณูปการมหาศาลจากองค์พ่อหลวงรอเก้าพระแม่ย่าหลวง ในรัชกาลที่เก้าทั้งสองพระองค์ทำคุณูปการมหาศาลกับปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลา หกสิบปี หกสิบปีที่พระองค์ทรงตรากตรำทำงาน แต่รับใช้บ้านเมืองรับใช้อาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ได้สร้างโครงการดีๆมากมายมหาศาลให้เกิดขึ้นจนเป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้คนชนทั้งหลายในโลกล่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย นะ แม้แต่ต่างประเทศก็ได้รับคุณูปการมหาศาลจากโครงการอย่างเช่นโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ก็เป็นที่ยอมรับกับทั่วโลกว่าเป็นโครงการที่ยังให้มนุษยชาติหลุดพ้นจากความยากจนความอดอยากและหิวโหยได้อย่างแท้จริงอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นวันนี้ลูกหลานไทยทั้งหลายมาร่วมด้วยช่วยกัน ถวายความจงรักภักดีแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ต่อองค์พ่อหลวงและพระแม่ย่าหลวงในรัชกาลที่เก้าก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นสารตั้งต้นของคุณงามความดีที่จะปลูกถ่ายให้กับลูกหลานชั้นหลังๆสืบต่อกันไป แล้วก็เป็นต้นแบบให้ลูกหลานได้เห็นว่าปู่ย่าตายายเราทำอะไร กับบ้านเมืองนี้กับพระราชวงศ์จักรีกับพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง ในแผ่นดินนี้ซึ่งวันนี้พระองค์ทั้งสองพระองค์ได้จากเราไปแล้ว แต่พระองค์ก็จากได้แค่ใน ในรูปกายแต่นามกายก็คือในคุณธรรมของพระองค์นั้นยังดำรงสถิตสถาพรตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน พวกเราเมื่อน้อมรำลึกถึงบุญคุณท่านก็มาถวายความจงรักภักดีมาแสดงความกตัญญูกตเวทิติกเวทีด้วยการทำบุญ ถวายผ้าบังสุกุลถวายปัจจัยราบใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง และสุดท้ายก็กรวดน้ำ น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชพีสืบไป